สวัสดีค่ะมื้อนี้ศุภลักษณ์ได้รับโทรศัพท์ค่ะ บอกว่ารับเคอรี่ด้วยครับ ดีใจมาก เป็นทุเรียนจากศรีสะเกษ ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ทุเรียนจากศรีสะเกษนะคะทุเรียนภูเขาไฟของฝากจากเพื่อน เพิ่งมาถึง เดี๋ยวลองดูว่าเราจะปอกทุเรียนได้กินกันไหมตอนนี้หอมแล้วนะคะ พร้อมที่จะปอกดูซิว่าจะปอกได้กินหรือเปล่า มาดูกันค่ะ จ้ามื้อนี้ได้ทุเรียน จาก ศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟของฝาก นะคะ ดีใจมากเลยวันนี้ได้ของฟรี และไม่รู้ว่าจะ เนื้องาม ยังไง นะคะ นะ เป็นแต่ได้กินบ่ทุเรียนมื้อนี้ปอกทุเรียน เขาเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มาดูกันสวยงามจ้า สวยงามมาก สวยงามค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษของฝากจากเพื่อนรัก สวยงามสวยงามค่ะ วันนี้ได้กินทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษนี่ เย้ ในที่สุดเราก็ปอกทุเรียนเสร็จแล้วค่ะ พร้อมจะชิมแล้วตอนนี้ น้ำลาย ไหลแล้ว หิวมากแล้วจะกินกับข้าว กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะคะ เสร็จแล้วพร้อมกินค่ะ มาชิมกันเลย สุดยอดมาก อร่อยมาก สุดยอด ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ทุเรียนข้าวเหนียว อร่อยมาก กินอย่างนี้เลย อร่อย สุดยอดค่ะ ไงคะ ทุเรียนอร่อยได้ใจมาก กินข้าวเหนียวกับทุเรียนสุดยอดมากขอบคุณของฝากค่ะ ที่สุดของที่สุดค่ะ